ก่อนอื่นก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Watee นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ในการใช้งาน โปรแกรม นะครับ ที่จะไป ลิงก์นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าของตัว K หก ซี เอ็ม Series นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้ตัว K หก ซี เอ็ม Series เนี่ย มันออกมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง แคตตาล็อกก่อนอสมมุติถ้าท่านไหนต้องการข้อมูลนะครับ สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Omron นะครับ แล้วก็พิมพ์ search ตรงนี้เลยว่า K หก ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมีแคตตาล็อกให้เราดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วก็จะเข้าไปที่หน้าตรงแคตตาล็อกโอเค ตัว K หก ซี เอ็ม Series นี่ครับ เป็นตัว ที่ออกมาเช็ค มอเตอร์นะครับ เช็คมอเตอร์ว่ามอเตอร์เราเนี่ยมัน ยังสุขภาพดีหรือเปล่า ก็คือว่าจะมาตรวจเช็คมอเตอร์ มอเตอร์ตัวใหญ่ๆที่ มีความสำคัญสูงในการ เป็น supply จ่ายให้กับรายผลิต หรือว่าอาจจะไม่ตัวใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่า มอเตอร์นั้นถ้ามีการเสีย นะครับ ถ้ามอเตอร์เสียเราต้องมีการเปลี่ยนแล้วก็ซ่อมบำรุง เป็นเวลานานแล้วหรือว่าต้องการมีเสีย breakdown นานนะครับ ตัวนี้ K หก ซี เอ็ม Series เนี่ย ก็จะมี อยู่สามซีรีส์หลักๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซีรีส์แรกก่อนเลยว่าคืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะเอามาเช็คว่ามอเตอร์เรามันผิดปกติหรือเปล่า เกิด overload หรือเปล่า มีแบริ่งผิด เริ่มผิดปกติหรือเปล่านะครับ ตัวแรกตัว K หก ซี เอ็ม ที่ วัดกระแสนะครับ ปกติเราก็จะมี ซี ที ที่วัดกระแสได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ สามารถวัดกระแสแล้วยังวิเคราะห์เรื่องของ noise นะครับ noise ว่าเรื่องของ sine wave เนี่ยของ noise เนี่ย มีมากมีน้อยนะครับ ตัวนี้มันเป็นการ เช็คได้ว่าตัวมอเตอร์เรามันมีถูกสัญญาณรบกวนหรือเปล่า จะอธิบายมาเป็นรูปของรูปเรื่องของ sine wave นะครับ ตัวนี้ตัววัดกระแสนะครับ ต่อมา ตัวนี้ก็คือเราว่ากระแสสูง ความผิดปกติของมอเตอร์ก็จะต้อง เกิดว่าเกิด load ติดอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น ตัว K หก ซี เอ็ม ขีด ซี ไอ นะครับ ก็จะมีเรื่องของรูป sine wave ที่เราวัดออกมาได้นะครับ แล้วก็มีค่า regulation ว่ามอเตอร์นั้นมัน อยู่ใน range ที่มันปกติหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีตารางให้นะครับ ส่วน เรื่องของ K หก ซี เอ็ม ขีด วี บี ตัวนี้นะครับ เขาจะมีในเรื่องของตัวหัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ Amplify ตัวหัวเซ็นเซอร์นี้ครับ ของ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ สามารถวัดได้ทั้ง vibration vibration ก็คือความสั่นของมอเตอร์ แล้วก็อุณหภูมิของมอเตอร์ว่ามอเตอร์นี้มีความสั่นน้อย ความสั่นมาก แล้วก็มีอุณหภูมิของมอเตอร์เท่าไหร่ ซึ่งมันส่งผลเสียต่อมอเตอร์นะครับ ถ้ามันมีความร้อนสูง หรือมีความสั่นสูง ก็จะสามารถเช็คได้เรื่องว่าแบริ่งมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ปกติเราอาจจะต้องมีอุปกรณ์ที่วัด vibration แล้วต้องเอาไปไปจ่อแล้วก็วัดนะครับ แบบนี้ แต่ว่าปัจจุบันเราต้องเอาหัวเซ็นเซอร์นี้ไปติดที่ชิ้นงานเลยนะครับ โอเคและอีกตัวหนึ่งก็คือตัววัด insulation ก็คือวัดความฉนวนของมอเตอร์ ต้องมี แซด ซี ที ไปคล้องนะครับว่าตัวมอเตอร์นั้นลง ground หรือเปล่า หรือว่าใกล้จะลง ground หรือเปล่า เราสามารถเช็คก่อน maintenance ได้นะครับ แล้วก็สมมุติเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับในการใช้งานซอฟต์แวร์ คือซอฟต์แวร์ชื่อเป็น Motor Condition Monitoring Tool นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถเซตค่าต่างๆ แล้วก็สามารถโชว์ alarm แจ้งเตือนเป็นปกติถ้าสีเขียว ถ้ามี warning ก็สีเหลือง ถ้าสีแดงก็ตรงนี้ status ตรงนี้ครับ เป็น status ที่เราสามารถมี output จริงไปสั่งให้มอเตอร์หยุด หรือไปสั่งให้หลอดไฟแสดงสถานะ หรือว่าเราจะดึงค่านี้เข้า พี แอล ซี หรือว่าจะไปโชว์ที่ touch screen นั้นก็แล้วแต่นะครับ โอเค มันก็จะมีในเรื่องของเช็คว่ามอเตอร์นั้นปกติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาช่วยในการ preventive maintenance ว่าเราจะเช็คอะไร ช่วยให้เรารู้ก่อนว่ามอเตอร์เรามันกำลังจะเสียนะก่อนที่มันจะเสียหายหนัก เพราะบางทีมอเตอร์ตัวใหญ่ๆครับ ต้องมีการใช้รถเครนนะครับ ยกนะครับ บางทีซ่อมเป็นเป็นเป็นวันสองวัน หรือว่าบางตัวใหญ่ๆเป็นอาทิตย์นะครับ กว่ามอเตอร์จะส่งไปพัน พันเสร็จกว่าจะอบ อบเสร็จกว่าจะรอ ยกมาประกอบกว่าจะโหกว่า breakdown นานมากครับ บางทีมอเตอร์ตัวใหญ่เราต้องป้องกันสาเหตุก่อนที่มอเตอร์เราจะเสีย หรือว่าต้องการลดเวลาในการ maintenance ลง โอเค อ่ะก่อนอื่น เราจะต้องเข้าไปเซต ไอ พี ของโน้ตบุ๊กก่อนให้อยู่ในวง ไอ พี เดียวกัน ซึ่งซึ่งไอตัว เค หก ซี เอ็ม ตัวนี้ตัวที่ผม test จะเป็นตัวเช็ค vibration แล้วก็อุณหภูมินะครับ ซึ่ง ไอ พี ตัว K หก ซี เอ็ม ขีด VBM ตัวเนี้ย ไอ พี ก็คือเป็น default มาจากโรงงานก็คือ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สอง ห้า ศูนย์ จุด สิบ นะ เดี๋ยวผมต้องตั้ง ไอ พี คอมพิวเตอร์ก่อนคลิกขวา Open อ่า Open Network นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Ethernet แล้วก็ไปที่ Network and Sharing Center Ethernet Property อันนี้เราต้องเสียบเสียบสายแลนต่อคอมพิวเตอร์เรียบร้อยด้วยนะครับ Property Use อ่ะเราก็สร้างเป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด สองห้าศูนย์จุดหนึ่งแปดแปด อ่ะหนึ่งแปดแปด คือ ไอ พี ของคอมพิวเตอร์ผมนะครับ Subnet Mask เป็นสองห้าสองห้า Gateway ก็ไม่ต้องตั้ง โอเค โอเค นะครับ ต่อไปโปรแกรมตัวเนี้ย ก็ถ้าเราซื้อซื้อตัวตัวนี้มาเราเราจะแถมโปรแกรมมาให้ฟรีนะครับ โปรแกรมชื่อ Motor อ่ะถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้งาน มันต้องมีการ setting อ่ะ ให้เราไปที่ device setting ครับ ปกตินะครับ ถ้าตัวนี้มันถูก stop อยู่นะครับ อันนี้ผมเคย test ไปแล้วทีหนึ่ง เราต้องมีการกดไปตรงนี้เราก็เลือก property ครับ สมมุติถ้าเราเจอ ไอ พี หลาย ๆ ตัว เราต้องเลือก ไอ พี ของของคอมพิวเตอร์เราตรงนี้ สมมติ ไอ พี ผมตั้งเป็น หนึ่งแปดแปด สมมติมี ไอ พี Wi-Fi เราเราต้องเลือกให้ตรงเลยตรงนี้ เราต้องเลือก ไอ พี ของโน้ตบุ๊กเราเองที่เราตั้ง fix ไปตะกี้นี้นะครับ แล้วก็โอเค โอเค และให้เรากด start ตรงนี้ด้วย กด start นะครับ โอเค ตรงนี้ต้องเป็น state auto นะครับ แล้วก็เป็น start ตรงนี้ ต่อไปเราจะทำการ test ว่าตัว Signet Gateway ตัวนี้มองเห็นตัว เค หก ซี เอ็ม หรือเปล่า ให้เราไปที่ Control Panel เราไปที่ Com Communication Test กดเข้าไป ดับเบิลคลิกครับ โอเค เราก็จะได้ตัวนี้มา ซึ่งสมมติถ้าเราจะพิมพ์ตัวนี้เป็น ไอ พี ของคอมพิวเตอร์เราก็ send ไปก็ได้ครับ กด send นะครับ ก็จะตอบ Signet Gateway แต่สมมุติเราจะส่งไปที่ตัว เค หก ซี เอ็ม เราก็ต้องเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สอง ศูนย์ จุดสาม จุดสิบ นะ จุดสิบ ก็คือ ไอ พี ของ เค หก ซี เอ็ม เราก็ send ไป ซึ่งถ้าถูกต้องเนี่ยครับ เขาจะตอบว่า อ่า เค หก ซี เอ็ม ขีด วี บี เอ็ม ขีด อี ไอ พี ตัวเนี้ยจะตอบมา อ่า สมมติในกรณีที่แบบมองไม่เห็น สมมติเราไปสมมติใส่สุใส่สองร้อยอย่างนี้ครับ แล้วเรา send ไป เนี่ยกรณีที่เขามองไม่เห็น สมมติกรณีที่มองเห็นก็คือเป็นจุด จุดสิบ ก็ send start ไป แบบเนี้ยเราจะลิงก์ได้แน่นอนนะครับ ต้องมา fix ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ กดไปนะครับ <coughs> ต่อมาเราจะเริ่มใหม่แล้วก็ให้ create project นะครับโอเค แล้วก็เป็น fix ไปเลยครับ เรารู้ ไอ พี นะครับ แล้วก็ next อ่ะก็ connection ถ้าเราจะเปลี่ยน ไอ พี ก็ตรงนี้ ไอ พี default ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด สอง ศูนย์ จุด สิบ ถ้าเราต้องการแก้ ไอ พี ก็ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ next ได้เลยนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยน ไอ พี เป็นตัวอื่นนะครับ สมมติในกรณีที่เราต้องการลิงก์หลาย ๆ ตัวก็ต้องมาแก้ ไอ พี ตรงนี้นะครับ มันจะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับสามารถต่อ K หก ซี เอ็ม อาจจะเป็น วี บี เนี่ยก็คือเป็น Vibration จะสามารถต่อได้ ห้า ตัว K หก ซี เอ็ม ขีด ไอ เอส ก็คือ Insulation Check Mega Ohm มันจะต่อได้ ห้า ตัว แล้ว K หก ซี เอ็ม ขีด ซี ไอ ก็จะต่อได้ ห้า ตัวนะครับ ทั้งหมดจะได้ สิบห้า ตัว แต่ว่าจะแยกอย่างละ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ next เข้าไป next เลยครับ โอเค โอเค Motor name เนี่ยเราอาจจะต้องตั้งชื่อว่ามอเตอร์ปั๊ม มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ อันนี้ก็แล้วแต่ สมมติผมตั้งมอตั้งมอเตอร์ มอเตอร์ test underscore omron แล้วกันครับ หนึ่งสองสามสี่โอเคที่ผมตั้งชื่อว่ามอเตอร์ test omron หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ next N ครับ <coughs> อ่าพอเราเข้ามาตัวเนี้ยเป็นโปรแกรมที่เราเปิดเข้ามาแล้วนะครับปุ่มในการออนไลน์ออฟไลน์ก็คือปุ่มนี้ครับ monitor and off ก็กดปุ่มนี้ กดทีนึงนะครับ ก็จะออนไลน์ กดอีกทีนึงก็จะออฟไลน์คือคือตัดการเชื่อมต่อนะครับอ่ะเบื้องต้นเราจะเข้าไปเซตยังไง จริงๆ status ตรงนี้มันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับสถานะว่าความสั่นหรืออุณหภูมินั้นปกติหรือเปล่า ถ้าเขียวก็คือปกตินะครับ โอเค ต่อมาให้เราเข้าไปที่รูปอ่าเครื่องมือตรงนี้เหมือนรูปฟันเฟืองครับ setting ปึ๊บ <coughs> เราก็กดไปที่ตัวชื่อ motor test เรา เราก็กดไปที่ K หก ซี เอ็ม V B ตรงนี้แหละครับ vibration เราจะต้องตั้งยังไง ซึ่งตัวเซนเซอร์เราเนี่ยมันได้ ไอ เอส โอ นะครับ แต่ว่าเราจะตั้งให้มีการ warning แล้วก็ critical นี่ยังไง หรือว่าอุณหภูมิตั้งเท่าไหร่นะเราต้องมาตั้งตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดตาราง ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งซึ่งเซนเซอร์ทั่วไปนะครับ อ่ะ ซึ่งตัว vibration เราจะได้ ไอ เอส โอ สองสามเจ็ดสอง แต่ว่าเราจะตั้งยังไงตัวเนี้ย เราก็ต้องมาดูว่ามอเตอร์เรามันอยู่ในคลาสไหน เขาบอกว่า เช่น มอเตอร์ขนาดเล็กไม่เกิน สิบห้า กิโลวัตต์ เราก็ต้องมาดูช่องนี้ ข้อมูลที่เราตั้งนะครับ อ่ะต้องอยู่ที่ ถ้าความสั่นที่วัดได้จริงๆความสั่นเนี่ย คือความสั่นเนี่ย คือออกมาเป็นเฮิร์ตแต่เรามีการแปลงค่าจาก เฮิร์ตนั้นมาเป็นมิลลิเมตร per sec ซึ่ง ค่าเฮิร์ตนั้น ตัว Amplify นะครับของ K ของ เค หก ซี เอ็ม เนี่ยจะมีการแปลงแล้วในตัว controller ของ เค หก ซี เอ็ม เนี่ยก็จะมีการแปลง เอาค่าเฮิร์ตนั้นมาเป็น diff มา integrate และแปลงค่านั้นมาเป็น มิลลิเมตร per sec ซึ่งเราก็ได้ ไอ เอส โอ ตรงนี้ผม test มาแล้วนะครับ สามารถ เอาไปทดสอบได้นะครับว่าใช้งานได้จริงครับ ตารางนี้เชื่อถือได้นะครับ เราได้ ไอ เอส โอ ด้วยนะครับ ในกรณีที่มอเตอร์เราไม่เกิน สิบห้า กิโลวัตต์ เราก็ต้องมาดูตารางนี้ เราก็ต้องเอาไปเซตตรงนี้ ถ้าถ้าความสั่นไม่เกิน หนึ่งจุดแปดแปด ถือว่ามอเตอร์ปกติ ถ้า หนึ่งจุดแปดแปด ถึง สี่จุดห้า เนี่ย เริ่มผิดปกติแล้วนะครับ สมมุติ สมมติตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูใน class class สองแล้วกันนะครับ มอเตอร์อยู่ในช่วง สิบห้า กิโลวัตต์ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ อ่ะ ตัวเนี้ยผมก็จะดูที่ warning อยู่ที่ สองจุดแปด แล้วกันนะครับ ผมก็มาใส่ตรงนี้ ตัวนี้ครับ warning ต้องใส่สอง เจอนะครับ สองจุดแปด นะครับ ถ้าต่ำกว่า สองจุดแปด ถือว่าปกติ ถ้าอยู่ระหว่าง สองจุดแปด ถึงเท่าไหร่ โอเค สองจุดแปด แต่ไม่เกิน เจ็ดจุดหนึ่ง ก็คือจะให้ขึ้นสีเหลือง ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ด จุด ก็ใส่ เจ็ดร้อย นะครับ มันคือ เจ็ดจุดหนึ่ง อ่า ส่วนอุณหภูมิ อ่า สมมติผมอาจจะตั้งตั้งว่า warning อยู่ที่ สามสิบ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบ ส่วนแกปอันนี้ก็เดี๋ยวผมไม่ไม่ตั้งแล้วกันนะครับ โอเค ก็ เราก็ต้องมาอ้างอิง ไอ เอส โอ นะครับ ตามคลาสของเราที่ ที่ว่ามอเตอร์เรามันลักษณะแบบไหนนะครับ ตารางนี้เชื่อถือได้นะครับ ผมไป test หน้างานจริงมาแล้วนะครับ โอเค พอเราเซตเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราสมมติถ้าเราต้องการ sampling ทุกกี่นาที กดติดไปที่ monitoring setting ตรงนี้ เราสมมติเราต้องการ ซึ่งความผิดปกตินะครับ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นหลังจาก ห้า วิเป็นต้นไปนะครับ เราจะมีการ cycle ทุก ห้า วินาที โอเค ตรงนี้ save นะครับ อ่ะ ซึ่งโปรเจกต์นี้เราจะให้ log แล้วก็เซฟไฟล์ไว้ที่ไหน แล้วก็เซฟ ผมอาจจะเซฟไว้ที่ Omron Monitoring แล้วก็ เช็คว่า มอเตอร์ Test Omron หนึ่งสองสามสี่ save save อีกทีหนึ่ง save อ่าพอเราเซตเสร็จเรียบร้อย เราจะเอาพารามิเตอร์เอาเอาพารามิเตอร์ที่เราเซตตรงนี้ครับ ลงไปที่ตัว K หก ซี เอ็ม นะครับ ให้เรากดออนไลน์นะครับ และให้เรากดตัวนี้ครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด พี ซี to device กดเข้าไป แล้วก็โอเค ดาวน์โหลด complete โอเค ถ้าเราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ให้เราออฟไลน์นะครับ และให้เราปิดไฟ controller เปิดใหม่ทีหนึ่งนะครับ ไฟ controller เปิดใหม่ทีหนึ่งผมปิดไฟนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะทำการ test นะครับ ผมก็ออนไลน์นะครับ ผมมีตัวเซ็นเซอร์แล้วผมจะมีจำลองการสั่นให้ดูนะครับ โอเค อ่าแล้วก็กดกลับไปที่ อ่าแล้วก็กด save โอเค กดออนไลน์ตรงนี้ครับ แล้วกดเป็นรูปบ้านนะครับ ปกติ ถ้ามอเตอร์เราปกติเราก็แค่ดูดูแค่ตรงนี้นะครับ ดูแค่ตรงนี้ว่า ขึ้นสีอะไร ถ้าขึ้นสีเขียวก็ปกติเราไม่ต้องไปเช็ค แต่ว่าถ้าเราอยากดูข้างใน เลือกตัวนี้ ถ้ามันขึ้นสีเหลืองสีแดงก็ต้องการได้แกนเราก็กดเข้าไปตรงนี้ นะครับอ่ะข้างในเนี่ยเราสามารถดู ค่าของ acceleration นะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้เป็น สิบ ปีเลยนะครับ อ่ะว่ามีกราฟอะไรนะครับ กด back กลับไป ดู vibration แบบ real time กดเข้าไปตรงนี้อ่ะ ดูได้นะครับ เราจะเก็บค่า max min ได้หมดเลยนะครับ ก็ back แล้วก็ monitoring อุณหภูมิตัวนี้ ยี่สิบสี่ ครับค่าค่า พี วี ตอนนี้เป็น ยี่สิบสี่ โอเคหรือเราจะดูดูตรงเนี้ยอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา โอเค สมมติผมจะเช็คตัวเรื่องของ vibration หรือความสั่นค่า พี วี ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ความสั่นที่แบบ real time อ่าตรงนี้ต่อมาเราสามารถปรับสเกลได้ สมมติสเกลความสั่นเราอยู่อยู่ที่สมมติ เราจะเป็น auto ก็ได้หรือ fix ก็ได้อ่ะสมมติผมปรับดูนี้อยู่ที่ scale fix สมมติผมอยู่ที่ สิบแล้วกัน min คือศูนย์ โอเค แล้วก็โอเคไปนะครับ ตอนนี้ความสั่นที่ ไม่เกิดขึ้น ตรงเนี้ย ตัวจริงกับ ตัวจริงของ K6CM ตัวนี้ถ้าตัวนี้สีเขียว ตัวจริงไฟที่ status ของจริงก็เขียว ถ้าเหลืองก็จะเหลืองด้วยกัน ถ้าแดงก็จะเหลืองแดงด้วยกันนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะจำลองในการทำให้มีความสั่นเพิ่มขึ้น ตอนนี้สมมติมอเตอร์ยังไม่สตาร์ท สมมติผมสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ดูสังเกตความสั่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เราจะมีกราฟขึ้นนะครับนะครับ ความสั่นที่เราได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองจุดเจ็ด นะครับ ความสั่นก็เริ่มสั่นนะครับ ต่อมาเรามาดูว่าเฮ้ยเข้าข่ายไหน อ่า ตอนนี้ความเป็นปกติ เราก็ต้องมาดูตารางของของเราเทียบกันตรงนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคความสั่นกดเปิดนะครับโอเคแล้วก็มาดูตรงนี้โอเคแล้วก็ออนไลน์ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวถ้าเราแบบเช็คหน่อยเข้าไปถ้ากดเฟืองกดตัวนี้กดนี้แล้วก็สไลด์ค่าเข้าไปหมดสไลด์ไปทีนึงก็ได้นะครับไม่มั่นใจโอเคสไลด์เข้าไปอ่ะแล้วเสร็จก็จะออฟไลน์ครับแล้วก็ปิดไฟเปิดใหม่ครับกราฟก็จะขึ้นตรงนี้นะครับสมมติผมก็สมมติมีการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืองขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็เป็นการโชว์ alarm ตรงนี้เอาพุทแตกออกไปแล้วครับ มีการแจ้งเตือนนะครับผมความสั่นสูงขึ้น ค่าที่เราวัดได้นะครับ เคสนี้ครับอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ สังเกตตัวนี้ เราดูช่องนี้นะครับ ถ้าเกิน สองจุดแปด แต่ว่าไม่เกิน เจ็ดจุด เจ็ดจุดสิบ เนี่ย ความสั่นเราเนี่ยก็จะขึ้นมา warning ตัวเนี้ย ตรงเนี้ย ถ้าขึ้นเหตุการณ์อย่างนี้ครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ได้เท่าไหร่ครับ สองจุดเก้า ใช่ไหมครับ อ่ะ คือตรงเนี้ย ถ้าขึ้นเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราต้องให้พนักงานหรือว่าช่างไปเช็คแล้วนะครับ ว่า มอเตอร์นั้นน่ะ มีลูกปืนแตกหรือเปล่า หรือว่าอุณหภูมิร้อนเกินไปหรือยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากดูอุณหภูมิ แต่ตรงเนี้ย ถ้าเราอยากดูช่องตารางอุณหภูมิก็กดไปที่รูปบ้าน แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ temperature ตรงเนี้ยมันก็จะโชว์ในเรื่องของ อุณหภูมิ max min จะเก็บให้หมดนะครับ ความสั่นสูงน้อยต่ำ โอเค สมมติปรับสเกลที่หมด สามสิบ ตรงนี้เราก็จะมีอุณหภูมิ แต่ตรงนี้อุณหภูมิมันมันน้อยนะครับ ก็จะโชว์ อ่ะ ตรงนี้ก็โชว์ แต่ตรงทุกอย่างเนี่ยจะ record ให้เราทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ปกติตรงเนี้ย ปกติเราจะดูตรงนี้นะครับ เราก็ให้พนักงานไปแจ้ง อ่ะ สมมติในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าสั่นเยอะเกินไปเกิน เจ็ดจุดอะไรครับ เจ็ดจุดสิบ ตามตาราง ไอ เอส โอ นี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ความสั่นนั้นสูงขึ้นไปอีกนะครับวิ่งขึ้นไปอยู่ที่ไหมครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ กราฟพุ่งปี๊ดเลยนะครับ ตอนนี้เกิด alarm แล้วนะครับ ตอนนี้จริงๆควรที่สั่งให้เครื่องจักรเครื่องจักรหยุดได้แล้วนะครับ สังเกตตัวนี้ปี๊ดไปที่ สิบสาม จุดเลยนะครับ นะครับ สมมุติตอนผมลดลง ในทางความเป็นจริงครับ ถึงแม้ความสั่นจะลดลง แต่ alarm นั้นเกิดขึ้นไปแล้ว เราต้องมีการไปเช็คนะครับ มันคือเป็นเรื่องของ safety เราต้องให้พนักงานไปตรวจเช็คหน้าเครื่อง ตอนนี้มอเตอร์อาจจะหยุดแล้ว แล้วเราต้องไป reset ที่ตัว K หก ซี เอ็ม เพื่อจะให้กลับมา สมมติ ตอนนี้ error อยู่นะครับ ผมก็ให้พนักงานไปตรวจเช็ค แล้วก็สมมติมีการกด reset นะครับ ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ อพอ reset กลับมานะครับ ก็จะกลับมาปกตินะครับ เราก็จะมีกราฟมาโชว์ต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการเช็คแล้วก็เอามาช่วยให้เราในการ maintenance นะครับ แล้วก็เก็บค่า record ออกมาได้ได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะมีโชว์กราฟ บันทึกค่า แล้วก็เอาค่าไปวิเคราะห์นะครับ เราจะตัวนี้จะวัดได้ทั้งความสั่นเริ่มต้น อุณหภูมิ อุณหภูมิที่แตกต่าง ความสั่นแบบปกตินะครับ เราสามารถเอาค่าตรงนี้ไปช่วยในการวิเคราะห์เพื่อจะเช็คมอเตอร์ maintenance ก่อนที่มันจะเสียหายหนัก โอเค สมมติผมเขาเซฟให้ดูนะครับ ผมเซฟก่อนนะครับ โอเคสมมติถ้าเราอยากเซฟไฟล์ก็ได้นะครับ ตรวจไฟล์โปรแกรมมันก็จะเก็บไว้อยู่ในที่เก็บไว้ที่ไดซีนะครับไดซี Omron Omron นะครับอ่ะ Motor Condition Tool นะครับ ตัวนี้ก็ตรงไฟล์โปรแกรมที่ที่เราเซฟนะครับ ส่วนเดี๋ยวดูไฟล์ไปที่ไหน ขอดูไฟล์กันเนาะไดซี Omron โอเค ตัวนี้จะอยู่ที่ Motor Condition Tool นะครับ ไฟล์ log เดี๋ยวเราตั้งชื่อคำว่า test นี่ครับ test ไหน Motor Test Omron ตัวนี้ โอเค เข้าไปปุ๊บ มาครับ สังเกตไหมครับ ไฟล์นะครับ ก็จะมีไฟล์อ่ะ จะเก็บเป็นไฟล์ ซี เอส วี ให้เรานะครับ ตัวนี้ อ่ะดูดูไฟล์ตัวแรกก่อนนะครับ ไฟล์นี้จะเก็บออกมาให้เป็นวันที่เวลาความสั่นเริ่มต้นตัวนี้เก็บให้เราหมดเลยนะครับ โอเค มาดูไฟล์ที่สองไฟล์นี้ก็คือเป็นความสั่นแบบ real time แล้วก็มี gap แล้วก็มี alarm ไหมนะครับ ตรงนี้ครับ เก็บตัวนี้สั่นอยู่ที่สองจุดกว่าๆนะครับ ตรงนี้ปี๊ดขึ้นมานะครับ สิบเอ็ด สิบสาม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยช่วงนี้ครับผิดปกติ เราถ้าถ้าลดลงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ความสั่นตรงนี้เราเก็บรู้วันที่เวลาเวลาที่เกิดทั้งหมดเลยนะครับ error code อะไร gap ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับส่วนไฟล์ต่อมานะครับ ก็คือเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ ว่าอุณหภูมิที่เราวัดได้ปกติก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ องศา แล้วก็เราตั้งเก็บไว้เท่าไหร่ก็จะโชว์ได้นะครับ อุณหภูมิของมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็ครับ ถ้าอุณหภูมิจริงอยู่ที่ สามสิบ ก็จะโชว์ สามสิบ นะครับ โอเค ตัวต่อมา ไฟล์ตรงนี้จะเก็บเป็น ซี เอส วี ให้เรา auto นะครับ เราก็เลือกที่เก็บได้หมดเลย อันนี้ก็คือเก็บให้เรานะครับ ทุกอย่างก็เก็บให้เราหมดนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานของโปรแกรม Monitoring นะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะออกมาในเรื่องของช่วยในการ maintenance มอเตอร์ ก่อนที่จะมอเตอร์เราเนี่ยมันจะเสียหายหนัก หรือว่ามันจะทำให้ส่วนอื่น bearing หรือว่าส่วนอื่นที่ต่อพ่วงกับตัวมอเตอร์เสียหายหนัก เราต้องมีตัวเข้ามาช่วย maintenance มอเตอร์นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากได้อุปกรณ์ตัว K หก ซี เอ็ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเช็คกระแส ตัวเช็คความเป็นฉนวน หรือตัวเช็ค vibration แล้วก็ temp นะครับถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากได้ตัวอุปกรณ์ไป test นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร Omron ไว้ให้นะครับ เราจะทิ้งอีเมลผมไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าต้องต้องการเอาเอาไป test หน้างานก่อนว่ามันมันใช้ได้ไหมนะครับ มันตอบโจทย์ไหมนะครับ ก็ Omron ก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวติดต่อมาทาง Omron นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะนัดหมายกันนะครับ เอาไป test กันหน้างานเลยว่าเฮ้ยความสั่นแบบนี้มันได้ ไอ เอส โอ จริงไหมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไป test มาหลายงานแล้วนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าเอาไปใช้ได้จริงแน่นอนอ่ามีมีเคสตัวอย่างลูกค้าบอกว่ามอเตอร์ตัวนี้มันมันผิดปกติอยู่อ่าลูกค้าก็ไม่บอกนะครับเขามีมอเตอร์อยู่ห้าตัวเขาบอกเขาบอกว่าหนึ่งในห้าเนี้ยมีตัวผิดปกติ เรื่องของ bearing นะครับ ผมก็ไปวัดจริงก็ก็ได้ค่าตามจริงตาม ไอ เอส โอ นี้ได้เลยนะครับเชื่อถือได้นะครับ โอเค วันนี้ก็อ่ะเอาไปเคสในการลองใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ผม Watee.Omron ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ